Wise men say only fools rush in.
วันนี้เห็นบ้านใหญ่โตมีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้ววันนี้พวกเราก็เลยพาคน หนุ่มรูปหล่อเหมือนกันนะครับ ได้ทราบว่าบ้านนี้ ลูกสาวสวยแล้วก็นิสัยดีด้วย เราก็เลยอยากจะมาทาบทาม สู่ขอเป็นสะใภ้หน่อยจะได้ไหม ยินดีนะครับ เพราะเรามีเอา เงินทองมากมายเลยนะครับ ที่จะมา ให้เจ้าสาวของเรานะครับ
ตอนที่คุณดิวเจอกันกับเตยเนี่ยเคยร้องเพลงให้ฟังหรือยังคะ
อ่าเคยร้องร้องให้ฟังบ่อยอยู่ครับ
อ่าอยากฟังเพลงที่คุณดิวร้องให้น้องเตยนะคะเอาเป็นสักท่อนหนึ่งค่ะ
คือทุกสิ่งในความจริงในความฝัน คือทุกอย่างไม่เหมือนใจต้องการ เธอเป็นนิทาน ที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝัน อ่าอันนี้ครับ
รักนายจังเลย ขอตังค์อีกรอบ รักนายจังเลย ความจริงในความฝัน คือทุกอย่างเหมือนใจต้องการเธอเป็นนิทานที่ฉันอ่านก่อนหลับตาและนอนฝันเธอ คือหัวใจไม่ว่าใครไม่อาจเทียมเทียบเท่าเธอจึงโชคดีที่เจอ ได้ตกหลุมรักเธอ ได้มีเธอเคียงข้างกัน คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอสบ ตาฉัน คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้ ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจ
ทั้งครูเตยนะคร
คนเดียว
ก็ขอให้ ทั้งคู่ ได้มีความรักที่ยั่งยืนมี ความสุข มีความเจริญก้าวหน้าทั้งชีวิตครอบครัวทั้งชีวิตราชการ ครับขอให้ สืบทอด วงตระกูลของพวกเราทั้งสองนะครับให้ยืนยาวนานนะครับให้ลูกให้หลานให้ เลี้ยงดูกัน
คุณแม่มีอะไรเพิ่มเติมหน่อยไหมคะ ก็ขอให้ลูกทั้งสองมีความสุขนะคะ รักมั่นยืน รักกันนานๆตลอดไปค่ะ ขอบพระคุณคุณพ่อและ
เพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง
Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you?
Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you. Like a river flows surely to the sea, darling.
ความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นะครับ ความรัก จะทำให้สมบูรณ์แบบได้ก็ต้องมีสตินะครับ ในการใช้ความรักนะครับ ให้มีสติ ให้ลูกทั้งสองมีสตินะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ เชื่อฟังเมีย จะเลื่อนลุงเรื่องได้ดีสุขคน นะครับ แม่นบ่ครับนี่แม่นบ่ครับ ถ้าใช่ตบมือหน่อยครับ ครับ เชื่อฟังเมีย จะเลื่อนรุ่งเรืองได้ดีทุกคนนะครับ อยากฝากตรงนี้ไว้
จำภาพในวันนี้ไว้ให้ดี ว่ามีใครบ้างที่มาร่วมเป็นสักขีพยาน ในงานแต่งงานของเราในวันนี้ สุดท้าย ที่จะลืมไม่ได้ก็คือ ผมขอยืนยันที่ท่านนายกพูดเมื่อกี้นี้เชื่อเมียได้ดีแน่ เพราะผมเองก็เชื่อเมียมาตลอดเหมือนกัน เชื่อเมียได้ดีแน่ ในโอกาสเดียวกันนี้ผมขอถือโอกาสให้พร เสริมจากที่ ท่านประธานเนี่ยท่านผู้มีเกียรติได้ให้พรไว้ ผู้บ่าวสาวได้กรุณา นำมาไปปฏิบัติด้วย นะครับแล้วก็ขอเสริมว่าขอให้ขยันประหยัดอดทน แล้วก็ดูแลญาติผู้ใหญ่ของเราให้ดียิ่งขึ้นไป
ทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว เธอ คือรักจริงฉันยอมทิ้งทุกทุกอย่างเพียงเพื่อเธอให้ฟ้าให้มาเจอ ให้เธอคู่กับฉัน ให้เราได้เดินเคียงข้างกันนับจากนี
ค่ะขออนุญาตนับถอยหลังนะคะ ส่งต่อความโชคดีให้กับเจ้าสาวหรือเจ้าบ่าวคนต่อไป
้ คงจะมีเพียงเธอทำให้โลกนั้นหยุดหมุนเพียงเธอส่ง
จากคุณเตยและคุณดิวค่ะ ห้า
ตา
สี่
ฉั
สาม
น
สอง
คงจะมีเพียงเธอที่หยุดหัวใจของฉันไว้ตรงนี้
หนึ่งผู้โชคดีของเรา
ตรงที่เธอ เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงคนเดียว จะทุกข์หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาทีจะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจ นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด ทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอเพียงเธอที่รอฉันขอภาวนาต่อหน้าฟ้าแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด เกิดชาติไหนฉันมีเธอ มีเธอเพียง คนเดียว